กรรมในเวรที่มาในรูปแบบของความทุกข์ค่ะหลายๆครั้งที่เราเองนั่งโทษวาสนานั่งโทษโชคชะตานั่งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันนี่บันเวรเป็นกรรมอะไรของฉันฉันถึงต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ฉันถึงต้องเจอคนแบบนี้คุณรู้ไหมคะว่าคนที่ทําร้ายคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่ทําร้ายตัวคุณอยู่นั้นเป็นเจ้ากรรมในเวรในรูปแบบของความทุกข์เพราะอะไรรู้ไหมบางครั้งบางสิ่งบางอย่างสมมุติอดีตคุณเคยทาแบบนี้แล้วมันผิดพลาดไปมันผ่านไปแล้วแต่คุณกลับย้ำทุกย้ำเจ็บย้ำมันอยู่ตรงนั้นเช่นในอดีตคุณาคยลูกกกุณแแ้้วรสึม ที่คุณตีลูกคุณรุนแรงมากและคุณก็ย้ำอยู่ตรงนั้นว่าเฮ้ยฉันไม่น่าทํากับลูกฉันแบบนั้นเลยทั้งๆที่มันผ่านไปแล้วบางครั้งจนลูกก็ลืมไปแล้วด้วยซ้านะคะหรือกระทั่งครอบครัวคุณล้มเหลวจนคุณมีครอบครัวใหม่มีลูกใหม่ลวคุณยังรู้สึกก่อนในอดีตว่าเฮ้ยฉันความล้มเหลวของฉันมันแย่มากเลยอะทำไมฉันถึงทำอย่างนั้นทําอย่างนี้ทําอย่างงโน้ัง้งทั้งที่อดีตมันจบไปหมดแล้วคุณรู้ไหมคะว่ามนุษย์โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นความทุกข์หรือมีเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตเพราะเขาไม่ยอม แล้วมันมาในรูปแบบของความคิดของเราต่างหากค่ะถ้าวันนี้วิธีการที่จะหยุดเจ้ากรรมในเวรูปแบบของความคิดเลยก็คือการที่คุณอยู่กับปัจจุบันค่ะถ้าวันนี้คุณอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดในสิ่งที่คุณทําในสิ่งที่คุณเป็นไม่ว่าคุณทําอะไรอยู่คุณอยู่กับตรงนี้คุณมีครอบครัวใหม่แล้วคุณอยู่กับครอบครัวตรงนี้ทําตรงนี้ให้มีความสุขในอดีตที่คุณเคยทําธุรกิจมาล้มเหลวนั่นมันจบไปแล้วแล้วคุณกําลังสร้างธุรกิจใหม่ให้คุณอยู่กับตรงนี้ให้มีความสุขดังนั้นเมื่่่่่่่อออไไหรรรรรกกกก็็ตตาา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 มมมมทีีเเเเเสสสสิขขงงงงดึึึึ้้้้นนยยยูููััับบบปจจุุณณะะลลลลคคววโแพ ทุกอมโศกและรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอีกเลยค่ะเพราะคุณจะรู้ว่าในทุกๆวันคุณจะทํามันให้ดีที่สุดนั่นเองดังนั้นไม่ทุกถึงอดีตไม่โหยหาถึงอนาคตแต่ทาปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะเจ้ากรรมในเวรที่มาตามหลอกหลอนคุณจะหายไปนั่นเองค่ะคุณเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องโทษฟ้าดินมาตลอดเลยนะคะแล้วคิดว่าเฮ้ยเราทำไมทําบุญกับคนไม่ขึ้นไม่ว่าเราทําอะไรทําไมมันเหมือนมีเวรมีกรรมตลอดเวลาเพิ่งรู้ค่ะว่าเวรกรรมที่เราพูดถึงหรือเจ้ากรรมในเวรนั้นมันมาในรูปแบบของสิ่งที่เราแม่งคิด คุณสามารถขอคลิปฟรีได้ที่ www.teacherstar.com นะคะหรือสามารถพิมพ์ที่ YouTube ก็ได้ติดตามหน้าเพจสดๆที่เพจคุณสตาพรสวัสดิ์บ้านเองได้เพราะเชื่อว่าเจ้ากรรมนเวรที่ตามหลอกหลอนคุณหมดเวลาแล้วค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่เด้นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ